ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ได้มีการจัดพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2562 ครับ นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2562 จังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้แก่นายแพทย์พงษ์พจน์ธีรานันตชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสังวาล ซึ่งมีผลงานดีเด่นอาทิโครงการพัฒนาศักยภาพการให้บริการทางการแพทย์ เพื่อการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพและมาตรฐานของประชาชน นอกจากนี้ยังมีนายแพทย์สุพัฒน์ใจงาม นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลปางมะผ้า มีผลงานดีเด่นอาทิการจัดตั้งกองทุนผู้ป่วยยากไร้ ร่วมสร้างทีมล่ามหรือว่านักสื่อสารสุขภาวะระหว่างแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยชาติพันธุ์ แล้วก็ยังมีนายสมเรียนสุขโพธิญาณลูกจ้างประจำโรงพยาบาลปางมะผ้านะครับ มีผลงานดีเด่น นวัตกรรม ปุ่มติดเมื่อคิดเติง ได้รับรางวัลบุคลากรด้านสาธารณสุขต้นแบบ ด้านเก่งดีมีสุขประจำปี 2560 ด้วยนะครับ